เอาละครับผมกลับมาเจอกับช่องของเราอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราห่างหายกันไปสักพักหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ และวันนี้เราก็มีของจากซีรีส์ Kamen Rider Geed มารีวิวอีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่งของชิ้นนั้นก็คือ DX DESIRE DRIVER BUFFA Set Limited China นั่นเองครับ หรือก็เป็นของพิเศษที่ทำมาขายในเวอร์ชันของ Buffa นั่นเองนะครับ ที่ขายแค่ในประเทศจีนนะ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปดูของข้างในและรีวิว ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เอาละไปดูของในกันดีกว่า Let's go เอาละครับ ซึ่งจุดแตกต่างของเจ้ากล่องนี้ก็จะมีแค่ buckle นะครับ ที่ตัดของเจ้ากีดออกไป แล้วก็ให้คอ ID Buffa มาแทนของเจ้ากีดครับ ซึ่งมีแค่นี้จริงๆ เอาละเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่า Let's go เอาละครับผมและก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ review DX Buffa Limited China Set นะครับผม สำหรับผมผมว่ามัน ก็ดีนะในการที่ทำกล่องใหม่แยกไปเลยสำหรับเซตของ Buffa เซตนี้นะครับ ซึ่งมันเหมือนทำมาเอาใจแบบสาวกเมนบัฟฟานั่นเองครับ แล้วก็ราคานั้นค่อนข้างที่จะถูกเลยก็ว่าได้นะครับ ด้วยราคานั้นจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 1,700 ซึ่งไม่น่าจะเกินนี้นะครับสำหรับผมผมว่ามันดีมากๆเลยตัวนี้ ผมแนะนำถึงมันจะถูกตัด buckle หลักไป 2 อย่าง ซึ่งนั่นคือ Boost กับ Magnum ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนะครับ เอาละการ review วันนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม บ๊ายบายเจอกัน